สบายดีสบายดีพี่น้องปกป่ายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีช่วงสายๆพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ ลกก้าเตรียมจะดำนาพรุ่งนี้เนาะมื้อนี้ลกก้าเบิดมื้อ มื้อนี้ก็สิดำนาแล้วพี่น้อง ตื่นเช้ามา ยายบุญลกก้าผู้เดียว ที่เหลือพากันไปหาหมอเบิด นี่ ก้าก็ยาวแล้ว เนาะก้าก็ถือว่าโอเคงาม ก้าประมาณเกือบเดือน ยี่สิบกว่าวัน ยาวพี่น้องเพราะว่ามันงาม นี่ แต่ว่าลกก้าบ่มีน้ำกำลังสูบน้ำใส่ โอ้ยยายบุญก้ามันเหี่ยวแดดไปแล้วนี่ สวัสดียายบุญ
สบายดี ลกกะ
ลกก้า สิว่าแห้งก็บ่แห้งพี่น้องคันมันแห้งมันก็ลกง่ายอยู่ แต่ว่าอันนี้แบบว่า ก็ออกเปียกๆเนาะ เตะก็สิบ่ปานใดคันมันแห้งมันเตะง่ายกุ้มๆมันออกง่าย ก็เลยพากันสูบน้ำใส่ มืดฝนแต่ฝนบ่ตกพี่น้อง แต่ว่าน้ำดำน่ะบ่ได้อึดเต็มไร่เต็มคันอยู่ เดี๋ยวน้ำกำลังสิมาฮอด ยายรวยก็ยังไปเกลือหมูอยู่ นี่ ก้าพอดีงามพี่น้อง นี่ เนาะ ว่านกับบ่ห่างบ่ที นี่ พอดีงาม เกือบ เกือบเดือน ก้าน่ะยี่สิบห้าวันเขาเจ้าก็ดำแล้ว เริ่มดำไร่ดำนาแล้ว ก้าอยู่ที่สอง สองตาพี่น้อง ลกบัดนี้ก็สิได้ขึ้นลกอยู่ฝั่งนั้น วันนี้เป็นวันดี การดำไร่ดำนาเขาเจ้าก็ต้องหามื้อหาวันเด้พี่น้อง ว่า เอ่อ ปีนี้มันเหมาะสมกับ อ่า ลงนามื้อใดเนาะ เขาเจ้าก็สิแหกนามื้อนั้น ดำนามื้อนั้น ต้องหาฤกษ์หายาม มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันอ่าวันดี เหมาะสมในการลงมือทำนา กะพากันลกกาเบิดสุคนพี่น้องจ๋า เพราะว่าตกกาก็พร้อมกันเนาะนี่น้ำ สูบน้ำใส่ นี่ น้ำกำลังไหลกำลังไหลไป ดีแต่น้ำสระอันเต็มสระท่านผู้ชม ก็เลยสบายแน่ ผู้ใดก็ลงหน้ามื้อนี้ มาดูยายลุน อ้าวลูกเต้าไปไหนเบิดยายลุน
น้อง
หัว
ตะวันขึ้นไปกินข้าวเมื่อกี้นี่
แสงก็เปิดห้านปกติ
เออ
สาวแสงก็ขายของปกตินางไม่ซ้อกับใคร
ยังจักอ่อนจักหน่อยเฮ้ยก้ามันทางกะบ้านเด้ก้าบ่ทันฮอดเดือน
กาอ่านอ่อนคุยพี่น้อง
บ่ทันฮอดบ่
งาม บ่ทันฮอดเด้อเฮ้ยบ่ทันฮอด
บ่ยายลุน
ยังสบายดีพี่น้อง
จักมื้อ
ยังบ่ทันฮอดเดือนพี่น้องกา
เนาะ
โอ้ย มันยัง
โอ้ยเขาเจ้าผัวนั่นยังดำก้อนเลยแม่
มันยังทิศหนึ่งแล้วเออ
อืมยังไปทิศผู้ใด
เออ
อืม
มันใหญ่มันงามพุ่นเนี่ยมันใหญ่ไว
กะหังกะซาวกว่ามื้อแต่ว่าของยายรุ่นเพิ่นตกก่อนอยู่ สองสามมื้อเนาะ
ใช้ทางเยลิ
บ่ บัดอันนั้นพันยาวได้ยาว ยาว
ของเฮาอ่ะมันพุ่นหลายตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นน่ะมันงามแล้วมันยาวกว่าเด้
แม่น
ตกน้ำหลังแต่ว่ายาวกว่า
ของปลีนะบ้านน้ำล้างตัวนี้นะคุณเดี๋ยวโลกก่อนบัดบ้านก่อนนะถัด
อืม มันไอขึ้นอยู่กับการดูแล
ให้มีพุ่นให้บ่มีพุ่น
พุ่นหลาย
ของยายบุญน่ะตกน้ำหลังแต่ว่ากามันยาวกว่านี้
แม่น
กางามกว่า
หลายมันงามไว หุ่นหลาย
เพิ่นก็ลกสองเถ่าเพิ่นพี่น้องจ๋า
จ้าพ่อยเฮ้ย
ลกง่ายหรอวะ
เออจ้าพ่อยมัน
ลกง่ายเนาะ
มันได้หามันเท้าอ่อน
อันนี้สูบน้ำใส่
มันจะบ่เหี่ยว
บ่มีข้าวหยาบที่ปีนี้นะ
แล้วอีขาวบ่ทันดึงเบิ่ง
ข้าวใส่ข้าวก้อย
เขาลุงนะหยาบบ่จ้า
ข้าวอันหยาบๆมันบ่ได้ใส่แล้ววะ
บ่
อย่าเอามาใส่ทอลำบาก
มาแล้ว
เขาลุงเลิกดึงเบิ่งจะกว่าหยาบ
อันนั้นของผู้ใหญ่เลินบ่นั่นนะ
เอาเอาแนวเขาแล้วนะ หยาบเพิ่นพ่อยแล้วบ่ทันดึง
มัดกะ แต่ซุมื้อนี่ก็หาคนงานยากเขาเจ้าดำหน้าหลายแล้ว เอาใส่ว่าติดต่อคนงานได้อยู่ยายรุ่น
จะฟ้องเขาบ่ทันแล้วเฮ้ย
ยังอีกจักมื้อ
จักบ่ได้เองไปซ่องเบิ่ง
เพิ่นไปติดต่อคนงานไว้เนาะ
แม่เขาไปทางใหม่แล้วบ่ แม่เขาเมื่อแล้วบ่
หัว
ห่วย
ดีแต่มันลกง่าย มันบ่ยาก
ถ้าไม่แข็งจังหน่อยให้กินโลกง่ายมันยังอยากหัวพุย มันจะขาด
กล้าบางอย่างน่ะลกยากยาก
แม่
หากหลายๆ แถมยังขาดยังโปดเนาะอันนี้มันถือว่าลกง่ายหากก็ธรรมดา
มันทีแข็งนั่นหนึ่งเนี่ยโว้ย มันอ่อนมีพี่น้องเอ้ย
นี่แน่ วิถีชีวิต คนชาวไร่ชาวนาท่านผู้ชม ลกก้ามัด
คือดีงามจ้ะ
ยายบุญบ่มีหมู่ลกลกผู้เดียว
เสียม เออเจ้าหน่อยยายรวยอีเมยลงมา
ยายรวยก็ยากแต่น้ำหมูน้ำหมา
อืมกว่าจะเกลือหมูเกลือมาแล้วแหละ
มากับสามสี่โต้ผม
ที่เหลือก็พากันไปหาหมอ มื้อใดก็บ่ไปได้ไปมื้อนี้ แต่มื้อนี้ก็บ่แดดปานใดเด้พี่น้อง
ธรรมดา
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดอยู่
ไอ้ก็วานอยู่แล้ว
ออกครึมๆ
ข่าวคนสิมาวันที่สามสิบเอ็ด
โอ้ยอยากมาบ่อยากมากะแล้วแต่โลด บ่ได้อึดน้ำดำ
น้ำเต็มไหเต็มคันอยู่เลยทางเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อึดน้ำเลยทางหน้าทางพี่
มัดก้าเพิ่นแต่ว่าก้าเพิ่นตกก่อนแต่ว่าสั่นกว่า ของยายบุญลกอีก เพราะว่ามันดินบ่งามเนาะตรงนี้น่ะ ตรงนั้นน่ะมันอ่าปลูกผัก
ทุนหลายอยู่
ปลูกผักมันเลยใส่ขี้งัวหลายมันเลยงาม
งามไว้
เหมยมาลกก้าเถิด
เงินไปทำกินหอดขังบ่
เอามาล่าแปลงได้สะ
บ่จ๊ะ
ไม่ต้องการบ่
เห็นขี่รถไปบ่จ๊ะเอาไปทาง
แล้วแต่อารมณ์ของนาง นี่ ผมมาอีกแล้ว นี่บ่มีหญ้าแล้ววะ
บ่ด้านบ่ต้น
บ่มีหญ้า ถ้ามีหญ้าก็ลกหญ้าอีกเด้พี่น้อง
เขาลงเลินอยู่เลย <laughs> พาลงไปเบิ่งในหยาง
เลือกพักแต่กินบ่งกันสองผู้เมียนะ
ตอนนั้นอยากมีอยู่ห้างเฮ้ยตัวนี้ มีสม
ของหมูตกบ่เห็นเป็นอีหยังเพิ่นน่ะเลือกตกมองหันมองนี่ อันนี้ก็บ่ได้มีหญ้าในน้ำยายบุญบ่ได้มีหญ้า
บ่ละกามันใหญ่ไว้แล้วก็ปลูกข้าวใหญ่ข้าวโลก
นี่พี่น้อง โลก้ามาแล้วก็ทอบทอบทอบแบ่งเป็นสองกำเนาะแล้วก็มาฮุบใส่กัน แล้วเอาตอกมัดนี่ เขาจ้างแถวบ้านนี่เริ่มแพงแล้วคู่ละหกบาท
จ้อยไปนะแม่บ่
เพิ่นลกสองเท่าเพิ่น พี่น้อง ยายลีเพิ่นก็ลกก้า ตอนแรกเพิ่นว่าเอ้ยยังบ่ทันเผาดำดอกก้าก็ยังน้อยเพิ่นว่า บัดเห็นหมู่ลกก้าแล้วก็ ย่านหมู่แล้วก่อน ก็เลยฟ้าวลกแต่เช้าคือกัน เพิ่นก็ลกผู้เดียวเพิ่น อันนี้ก้าข้าวเจ้าบ่ นี่ ก้าข้าวเจ้าเพิ่น ใส่พอได้กินเนาะ นี่ น้ำก็ยังเต็มให้เต็มคันอยู่ท่านผู้ชม แต่หน้ายายลีเริ่มแห้งแล้ว กากับส่วนใหญ่ก็ตกไล่เลี่ยกัน เนาะ ของยายลีเพิ่นก็มีกาสีตาน้อย เพิ่นเฮ็ดนาบ่หลายนาเพิ่นแถวเดียว เป็นจังได๋ยายลี
เออลูกสบายอยู่
โลกาบ่มีน้ำ
อืม
คือบ่สูบน้ำมาใส่
ถูกกับพัฒมา
เขาไปทางใดเบิดละเหรอ ไปทงใดคือมิดซีรีจักพากันไปใส่เบิด
เมื่อบ้านสบายดีพี่น้อง
บ่แป๊บไปใส่ซะ
กะยังโอ้ยยังบ่ทันออกมาไปนั่นแหละ ลูกกะก่อนนี่เห็นหมูดับก็ญาติลื่นได้นี่
แต่กะยายลีเนี่ยกะ บ่ยาวทอของยายบุญโลกเด้ ขณะของยายรุ่นผู้ตกก่อน สามสี่มื้อยังบ่ยาวทอ ตรงนั้นน่ะมันมีอันเขาเจ้าใส่ขี้งัวหลายเนาะ มันเลยงามหม่องปลูกผักเก่า
แม่น เอาก็บ่ได้เอาขี้งัวใส่หลาย
ลกง่ายอยู่แล้ววะ
เออลกง่ายอยู่
บ่ขาดเนาะแล้วก็บ่บ่มีหญ้าบ่ค่อยมีหญ้า
กำลังกำลังเริ่ม
คันเจ้าลกซ่านะหญ้าสิขึ้นท่วมลกยาก
โอ้ย หญ้าเป็นหญ้าหนวดปลาดุกซ้ำนี่
อืม
สิขึ้นน้ำลังเด้อ
เพิ่นลกกาแห้งท่านผู้ชม เพิ่นลกผู้เดียวเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้นานเจ๊แหล่เพิ่นก็ลกกาเด้
พากันลกกะได้อพี่น้องมื้อนี้นะ
แต่ว่าเขาน่ะพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่คู่แฝดพ่อแม่
อืม ตอนคนกันแล้ว
เตรียมดำแล้ว ก็แม่นยายลีบ่ฟ้าวดำนี่น้ำเพิ่นสิแห้งก่อนหมู่
โอ้ยจะแห้งไปแล้วมึงเนี่ยนะ
นี่เจ้าบ่ทันแล้วนี่
โอ้โห
คันบ่ตกอีกมื้อสองมื้อนี่วาบวาบ
โอ้ย แต่ว่าฟ้าวจากดำตอนนี้แล้วลงนะ
อืม คันบ่ได้ดำรอบนี้ก็จักรอบใดละบาดนี่
จังหวะคือลมคือแดดเถอะ
เนาะ ส่งฝนสิตกหลายมื้อแล้วก็บ่ตกเด้ฟ้าฮ้องก็ซื่อ
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
มื้อนี้ก็ครึ้มๆมืดๆแดดๆอยู่
นะว่าบ่เป็นแล้วดำไป
ท่านผู้ชม หมู่ผ้าดำแล้วก็ดำเนาะ
เออหมู่ผ้าดำแล้วก็ดำ
เบิ่งแน่หน้ายายลีแถวนี่นะ แต่ว่าน้ำพอดีดำเด้พี่น้องแบบ อันนี้นะเนาะ
อืม
ถ้าว่าฝนบ่ตกสองสามมื้อนี่ก็คือแห้ง
อืมแห้งเบิด
เพราะมันแดดลมพร้อม นี่ให้นี่คือบ่ได้แล้วดำบ่ได้ แห้ง
มันบ่จูบลงมา
แต่ว่าหน้าเพิ่นน่ะพอพอดำเบิดสุไห้ เนาะคันดำทันก็คือทันถ้าดำบ่ทันแล้วก็ สิได้พักน้ำแห้ง
แห้งเบิด
แต่ว่าหน้าบ่มีบ่ต้องห่วงน้ำหลายโพด
อืม
ก็คืออันฝนบ่ตกก็ดำแบบ เกือบแล้วพู้นแหละหรือแล้ว เนาะ นี่หน้าเจแหลก็แถวนี้แห้งเบิดแล้ว
แห้งเบิดแล้วมันฝนแล้วก็ลมแล้วก็
อืม พอฝนอ่า เริ่มมาถิ่มช่วงหลายมื้อเด้
อืม
ฝนบ่ตก
พอหันก็ตกเอาตกเอา
จักจังไหนเฮ็ดนาปีนี้เนาะ อยู่ที่ ฟ้าฝนอากาศ ถ้าฟ้าฝนอากาศเป็นใจกะ
อืม
เฮ็ดนาก็รอดตายพี่น้อง ถ้าปีใดฟ้าฝนบ่เป็นใจฝนถิ่มช่วงกะ ก็สิดำนาบ่แล้วปีนี้ถือว่าหล้าเด้ปีที่แล้วบ่แม่นเฮาอยากแล้วหรอบ่
โอ้เฮาจักแล้วนะ
เนาะ แต่ว่าปีนี้ดำหล้าเพราะฝนมาหล้า ดีแต่มันบ่แห้งแล้งอ่าช่วงนี้เนาะ
ช่วงน่ะตกตก
แต่ว่ามันก็มีน้ำบางเขตนะเห็นบ้านเขาเจ้านะบางเขตน่ะก็บ่มีน้ำเลย แต่แถวเฮาถือว่าโชคดีอยู่
เออ
น้ำยังมีสุไฮ
โชคดีอยู่ทางเฮา
โอ้ยข้อยบ่ได้ซ้อปีนี้ข้อยก็ตุนน้ำไว้หลาย น้ำข้อยเต็มสระอยู่ เนาะ
โอ้ยขอยมันบ่มาแล้ว
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาต้องอาศัยอ่าสิอาศัยฝนอย่างเดียวบ่ได้เด้
นะ บ่แล้วพี่น้อง
ต้องมีอันสระน้ำเป็นของเจ้าของ คือตกกล้าจั่งซี้ก็บ่ได้แม่นอันน้ำฝนเด้พี่น้อง
เออจูบเอาได้นี่น่ะ
สูบน้ำ บัดสูบบ่กี่มื้อว่าฝนตก
กินเลยเด้
ฟ้าวลงมาแล้วว่ะ กล้าก็บ่มีน้ำแช่นี่เหลือแต่ร่องกลาง
และจะคนลงโฮมพุ่นแหละ ช่วยจังหน่อยนี่ก็ได้ แค่บุก่อน
ดำให้ดำหน้าแล้วแถวบ้านเขาเจ้าก็ดำหลายแล้ว เนาะแถวบ้านใกล้ๆนี่ก็ เฮือนใกล้ๆเขาเจ้าก็ดำหน้าแล้ว ปีถือว่าเฮ็ดนาหลาเด้ ตกกาหลา อืม แต่ว่าคันกาบ่ฮอดร้อยมัดหรือว่าสองร้อยมัดบ่ได้พอดำมื้อหนึ่ง นี่ คนก็ยังบ่ทันมาพร้อมกัน แต่ว่ากล้าอัน หน้าบ่หมีสิยาวกว่าหมู่เนาะ โลกกล้าท่านผู้ชม ลกง่ายอยู่ว่ายายรวย
พอลกอยู่
ลกง่ายอยู่พี่น้อง
ตายกันพี่น้อง
หญ้าก็ยังพันมี ลกกล้า สูบน้ำใส่สิได้มีน้ำแซ่ กล้าสิบ่ได้เหี่ยว น้องเหมย ผู้ใดเลี้ยงงัวมันนี่ผูกไว้ จะดำนาแล้วทุกคน
ตัง ตังไงมาถอกกะ
คือบ่เอาตั้งนะเมยมานั่ง ตั้งสีชมพูอันนี้
ไปเอาได้ค่ะ ตังมัน
อ่ะ
เอาสิเอาสิเอามา
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่พี่น้อง ทรงคือฝนสิตกอยู่เด้
บ่พอบ่นะ
ใส่อีกจนมันแห้ง ให้มันท่วม หน่อยหนึ่ง
โอ้โหมีหนักสองสองกระบอกแห้งซะ
พอน้ำแล้วเนาะถ้าน้ำหลายเกินก็สิลกยากอีกเด้
ลบลบเอาลบ โอ้ยลูกสาว
นี่
ช่วงว่าลกง่ายลกง่ายกว่าเก่าบ่
แผนกลกกะลกแผนกอ่า มัดกะมัดท่านผู้ชม
ง่ายอยู่
มันก็ง่ายอยู่
มันมีน้ำมันก็ออกง่ายแล้ววะ
เจ้าตะกี้ว่าอย่าลกบ่ทันเห็นบ่
เดี๋ยวสิลงโลกาก่อนพี่น้องจ๋า อันนี้คืองานของเรา ลกไว้ไว้เมย มามาพี่น้องมาลกกา มาลกกาซอยกัน
เมื่อเอาตั้งกันจังสู้ๆก็บ่มาป้าชอบป้าใช่
เอออุ้ยมันลกง่ายอยู่มันไม่ได้ยาก
เอามาถอกก้าใช่
ไม่รู้
ตั้งที่
เจ้าบ่ดีโอ้โหเลยบ่ฮู้ ที่บ่เอาไป
ลกง่ายพี่น้องบ่มีหญ้าแล้วก็ บ่ค่อยขาด อย่ากำร้ายขยะมันขาดนะก็ดี เบิ่งแน่ ขนาดยังบ่ทันได้เตะเลยนี่ หากมันน้อยเดียว ขี้ดินก็บ่มีพร้อม นี่ เตะบัดเดียวก็ออก หากมันน้อยพี่น้องมันเลยลกง่ายนี่ ถ้าหากมันยาวน่ะมันสิลกยากเนาะ นี่ บ่โปดบ่ขาดก็โอเคอยู่ลกกา มื้อนี้ลกให้มันแล้วเบิด ตาเด้อเมย
ตาย
อย่ากำลายกำนั้น กำใกล้ๆเงามันมันจะขาดจับยาวนี่มันสิขาดเพราะก้ามันอ่อน
เออบาปง่ายกว่าเจ้าอะไรเด้
เพราะว่าก้ามันอ่อนอย่าไปกำยาวมันขาดแล้วก็บ่ต้องกำลาย หากมันบ่ลายเด้มันบ่ได้อันนั้น กะอย่ารุนแรงผู้ตกก่อนนี่สั่นกว่าเดิม
ของยายลี่ของสันค่ะ
เรายังลบเธอ
โอ้ยตะกี้ว่าตะกี้ข่าวไปตายใช่คน
เอากระหน่ำเธอสิเบิดเลย ถ้าบ่ดับหมู่พัด ผ้าดับอยู่
เราก็เลยตัดสินใจแบบนั้น
ว่าเฮาเขามันยาวเลย
กะเฮาผู้ตกกำลังไม่ยาวกูหมู่ อย่าจับลายเด้อมือมันสิขาด ง่ายพี่น้องง่าย เนาะ แต่ว่าขั้นกำลายแล้วมันจะขาดเพราะกล้ามันยังอ่อน บ่มีหญ้า ขั้นดำไว้แต่บ่มีหญ้าขั้นปลายกล้าเฒ่าหญ้าลาย
หยาข้าเลือกหยา
เนาะ เว้นบ่ยายมาแต่ละปีเนี่ย มาลกกำลังโมมันจะไปลกได้หญ้าก็หลาย
จะมาช่องบนในที่เลยนะ ทำกับเขาแห้งพอพบจ่างพอเชื่ออีกแล้วทั้งวันนี้
สมเพิ่นนั่นแหล้ว
นี่ใส่
บ่ได้คือหมู่
พอเลย ว่าพบจ่างไปพอเชื่อนี่กระลุ่มนี่
อีพวก ตอนสุดท้ายพู
ไปเบิ่งหยาป้า
ใช่
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวตอนเที่ยงก็สิมาเบิดสุคนเนาะยังพากันไปหาหมออยู่ สิลกกาก่อนพี่น้อง ไปแล้ว สบายด
สีบายดี
เอาผ้าโลกเมย
นี่
ให้ได้พุละร้อยมัด
ตาย
สุบรีลากสุบ
หาที่มากเลย
ให้เยรวยมัด แผนกลกกะลก